สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ่อแม่พี่น้อง
ครับ
มื้อนี้สิพามาเบิ่งลำมันพันธุ์อิเเดงรถง้อเด้อค่ะ คือเก่าค่ะมื้อนี้ <laughs> คือเก่าคือหลัง <laughs> อู้งามอีหลีเบิ่งเบิ่งสิพามาเบิ่ง
หัวดีหัวงามอยู่บนละครับมัน
มาไปยกโซ่ฮะ
บัดนี้มา อยากยกโซ่ละมื้อนี้
ชื่อหยังเนี่ยนี่
อ้าวเกมมี่เจ้า
อ่า
เออมื้อนี้บ่
อ่าในมื้อนี้คุณคุณหยังครับ
เอานั้นมื้อนี้บ่คุณกันตนาค่ะ
คุณกาตนาครับ อันนี้คุณหยังครับ
เกมมี่
เกมมี่ครับผมอ่าผู้บ่าวร้อยล้านครับนี่
เกมมี่ ครับ
เอาดึงให้เพื่อนเบิ่งแหน่อ้าย
เออ
บ่าวเกมมี่ดึง
พูน
เอาหัวงามอยู่
เออ เอออุ้ย้
โอ ย
อุ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งพ่อแม่พี่น้องนี่
โสดด้วยครับนี่โสดโสด
เออบ่ได้อันอันนั้นเด้อบ่ได้ตัวเด้อนี่สดๆร้อนๆเลยนี่
แมนครับ
เกมมี่เบาเบาแน่เบาแน่
หักปานแตงแพงปานตัดละครับมันนี่โอ้ยแต่ละหัวนี่
น่ะเออเออ
สุดยอดเลยเนาะอ้ายเนาะ
แมนแมน
อุ้ยไปไปดึงให้เพิ่นเบิ่งอีกนะอ้าย
พี่น้องบ้านเฮาได้เบิ่งกัน
เออ
โอ้ย
เอาเอาหัวนี่อ้ายข่อยเอาบ่ขึ้น
เดี๋ยว ขอบความไหน
เอออุ้ยจักกิโล้กาวะ
โอ ย
จักโลจักโล
ประมาณประมาณสองโลครึ่งครับคิดว่า
โอ้สองโลครึ่งยังเลย
โมเมนต์เอาดินเอาดินออกเลย
โอ้เอาดิออกดิสองโลครึ่งกันเลย
ยี่ยี่สิบโลแม่นบ่
ครับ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 ยี่สิบโล
โอ้จักหัวนี่จักหัวนี่เบิ่ง
โอ้ย
จักหัวนี่
เอาไปไว้เอาไปไว้
บ่เอาไว้หั่นละ
บ่ได้ผมจะได้เป็นงานทางอื่น
เออเฮ็ดอยู่ <laughs> นั่นไปดึงให้เพิ่นเบิ่งอีกในอ้ายนั่นนั่นนั่นจักสี่หาเงาน่ะ
เอออย่าไปไกลกันเดี๋ยวเดี๋ยว
แมนครับแมนคุณอ่ะโอ
เออเออ บ่ให้ให้พี่น้องเบิ่งเงานี่ก่อน
้ยพี่น้องเอ้ยถึงความงาม
ให้พี่น้องเบิ่งเงานี่ก่อนอันถือผ้าเด้อมื้อนี้เด้อ <laughs>
ห่วย
เออเออ
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
โอ้ยพี่น้องคุณนะ
อ้าวทีมผ้าก่อนที่นี่
คุณนะจนได้แบกครับพี่น้อง
จนได้แบก
เงานี่ประมาณจักโล
เงานี่บ่สามสิบได้อยู่ค่ะ
สามสิบโล
แม่น
เอาให้บ้ากิมมี่แบกนะ
เอ้าเอาอ้ายแบกเจ้า
บ้ากิมมี่แบกแบกโซ่หันหน้าพี่
โอ้
ข่อยแบกบ่ไหว
โอ้เป็นตะหนักแต่ครับโอ้ย
นะหันหน้าพี่เออ
โอ้ยเอาคักเลย
อยากอายสาวครับดิเออเอา
อันเออ ผู้บ่าวกันอยากอายดิเดี๋ยวเขาบ่อยากเข้ากล้องพี่น้องเอ้ย
ไม่อยากไงนะครับผมเขิน
ละย่อมอยู่เดียวนี่มันเขินมาซั่น
เอา
ไปไปโอ้ว้าวกิมมี่ก็ได้นะครับผมอยากอายว่าสันครับเอออายสาวเอาดึงดึงโซ่สาวได้สนะ
อุ้ยอยากอายว่าซั่น พี่ดึงดึงโซ่ในอ้ายพี่
เออดูอูน่ะอูน่ะครับ
พี่
อืมนะครับ
อุ้ยคักเนาะอ้ายเนาะ
อูน่ะ
ทั้งใหญ่ทั้งยาวเนาะ
มีแต่หัวใหญ่ๆยาวๆอุ้ย
ของเจ้าซ้ำนี่อยู่บ่ละอ้ายบ่ นั่นบ่
อูน่ะ เออเออเอานะครับพี่น้องครับคุณ
เอาหยอกอันกันนัวหัวมวนในซื้อเด้อพี่น้องเอ้ยอืม
อ่า ว่าหยอกกันแง่ๆกันน้ำเบิ้งพุ่นอ่ะทึ่งใหญ่ทึ่งยาว
เออ หันตัวเฮ็ดเวียกไม่เมื่อยก็แย่ก็นำมาตัวเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งสุดยอดค่ะพี่น้อง
เออพุ่นนะครับพี่น้องครับพุ่นนะ นะ
โอ้ยผู้
โอ้ย มีแต่หัวใหญ่ๆครับพี่น้อง
พูน
เทิงใหญ่เทิงยาว
เอาไปหาทางอ้ายเพิ่นพูนน่ะ
นะ บ่าวกิมมี่นี่แหละนะครับอยู่กับบ่าวกิมมี่เฮานี่แหละ
อืม
นะครับบ่าวกิมมี่ยกโซ่ครับมื้อนี้
สุดยอดเลยค่ะพี่น้องเอ้ย
ทางไหนเฮาทางพุ่นบ่เฮาบ่ที่นี่ทางพุ่นบ่
มามาทั้งพี่อ้ายทั้งพี่
เออไปบ่าวกิมมี่ทางพุ่นกับบ่าวกิมมี่อ่าพุ่นพุ่นไปทาง อ่าพุ่นเอ้ย นะครับทักทายพี่น้องน้ำแน่กันแล้วกันครับมื้อนี้อยู่กลางไห้ครับมื้อนี้ อ่าบรรยากาศสดๆพาพี่น้องดึงมันสำปะหลัง
ไอ้ไอ้ไอ้เกมมี่จะมาพี่พี่พี่
นะไปไอ้กิมมี่พุ่นไปทางพุ่น
มาดึงให้เพิ่นเบิ่งแน่อันอ้ายเอ้ยเงานี่
เอ้ย เออ เออจัดไป
ข่อยเอาบ่ขึ้น
เด้อพรีเซนเตอร์
ดึงให้เบิ่งพี่น้อง
เออ
เออ
เอ้ยหัวมันพุ่นน่ะ
คุณน่ะ โอ้ย
อืมเอาไว้พี่ละเออ
คุณน่ะ โอ้ยกยกสู้นะ เออ สถานะกระโสดครับดีคนนี้
อุ้ยพุ่น ให้อ้ายเพิ่นดึงให้เบิ่ง
เออ
น้องดึงบ่ไหวน้องโอ้ยมันใหญ่หลาย
เออ เออ
แต่ละกระเพาะของแย่ก็ไปตันอีกแล้ว
อืม
เอ้ย
<laughs> คุณน่ะโอ้
โอ้ยเบิ่งในพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
พูด อืมเบิ่งเบิ่ง
โอ้ยบ่อยากยกโซ่มันหนัก
มันหนัก นี่ นะครับ บรรยากาศอยู่
ฝากติดตามไว้เด้อค่ะพี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ล่ะคันสนใจก็สั่งได้พันมันอีแดงนี่ล่ะค่ะรถงอค่ะ
อยู่ไฮมัน เออ เออ อืม
นี่เด้ออัน สั่งน้ำอันช่อง G-P Channel นี่ล่ะค่ะสนใจติดต่อเข้ามาค่ะ
เออ มาเอือตายมาผีมาเจ้ามาเอาเราเอาไม้ไปติดอ่ะ เอาอีกเลย
พูดเลย
เอา
กินมีได้พื้น
โอ้
ไปไปส่งไปเซลบ้ากิมมี่ขึ้นไป
บ่แกเมีย
บ้ากิมเซล เออเอาไม้ติดพกเสียที่เขา
เอามันม่วนเนาะค่ะมื้อนี้จะเอาอันซีเรียสเนาะมื้อนี้เนาะ
แมนแมน
เอาอันคลิปนัวหัวม่วนไปนำจังบ่เมื่อย
เดี๋ยวผมหาของติดไม้นะครับพี่น้อง เออ
เก็บเก็บไปนำทายไปนำมื้อนี้ค่ะโอ้ย
ติดอะไรเด้อ เดี๋ยวติดให้เด้อ
หัวมันมันใหญ่หลาย
ปึ๊บ อ้าวบ้านนี้เอาทักทายพี่น้อง
ไปบัน
อยากสู้พี่น้อง
นะทักทายพี่น้องนะ
อ้าวพี่น้องกันโอ้ยมื้อนี้เฮ็ดจังได๋มื้อนี้ บ่โอ้มื้อนี้มากับผู้บ่าวผู้บ่าวรูปหล่อ
เออผู้บ่าวหลุดรอ
แต่ว่าเราบ่มีเมียดอกมื้อนี้แต่ว่าอีหยังก็อย่าเด้อเอออีหยังก็อย่าเด้อแต่ว่าก็ฮักน้องชายหล่ะคือเก่าแหละเออเอ้ยบ่ว่าหยังเออกับน้อง
เออ เออเออ
เออ
ชายมื้อนี้มาเก็บมันนำกันเออ
เว้าหยอกน้องชายเนาะเอื้อยอันเนาะอันเอื้อยเนาะ
ไปคุณนะครับ
เออเป็นความม่วนซื่นเออบ่ผิดเออมื้อนี้มากับน้องชายล่ะ
อืม
พี่น้อง
หลานไผอีกบานนี้เอ้า
เออ หัวอัน
ติดต่อได้
มัน
เอาอานันผู้ใดสนใจติดต่อเพราะว่าเราบ่ทันได้มีเมียเด้เออเราเป็นคนโสด
อ้ายอ้ายอ้ายมายกเงานี่แน่อ้าย
แก อะ แน่ โอ้ยเบิ่งแน่หลานเอ้ยเอา ตัวใดนี่เอาได้ไดเอาวางเอาวางได้เอา
เอาว่างเลย
วางเลยวางเลยอ้าย
แค่แค่เนาะเอา
วางเลยแมนจ้ะ
เออเอาโอเคอุ้ย
อุ้ย
เออ
มาคักแท้เนาะ
อุ้ย
เออพูด
เออ
พูนอ้ายจนสิดึงบ่ขึ้น
พี่น้องมาเบิ่งในหัวมันนี่
อืม เออ คือเดี๋ยวฟอนใส่ครับพี่น้องคุณเอ้ยคุณน่ะ
สุดยอดหัวมันนี่บ่ต้องห่วง
เออ
อุ้ย
หัวมันมันใหญ่หลายครับ
อื้อ อุ้ย
อุ้ยเป็นจังไดอ้ายเอาขึ้นอยู่บ่ค่ะ
อุ้ย แน่เอาน้องสาวลาขออีกบานนี้เอาไปจัดไป
อุ้ย
นี่
ปาดน้ำไอ้เกมมี่นะมาคักแท้พูนอุ้ย
โอ้ ย
สวยเพิ่นเบิ่งแน่
ของใหญ่อ้าวเงาน้ำเขาอีก
ของใหญ่ยาว ยาว
โอ๊ยมวนเด้
ยาวคือผู้ดึงอ่ะล่ะเนาะ
เอออ้าวโทษเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่าสั่นมาสิเบิ่งแน่ผู้น่ะ
เออ
ผู้ใดสิบ่สนใจหัวมันซ้ำนี่เอ้ย
อุ้ย ให้ให้ไอ้แกมีแล้วดึงมาผิวอุ้ยใหญ่เบิดสุเงา
เออไอ้ก็มีแล้วยังจัดการพูน
บ่ไหวก็เจ็บแอวละ
ไอ้เราดูแลแต่แค่แบบสุดยอด อ่า เฮ้ย
อู้อ้ายผู้นี้ก็คักอีหลีนี่
พี่ โอ้ยยากบ่
สุดยอดเลย
มันสิยากปานนั้น
เออ
อืมนี่
ดึงนี่พวดเลย
อืม อาศัยเพิ่นตัวไปเห็นงานน้ำกันก็อาศัยเราตัวบ่มีเรามาสิแล้ว
อ้ายอ้าย อ้ายมาเบิ่งในเงานี่ทั้งใหญ่ทั้งยาวนี่
อืม เอา
ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแน่
เออ พี่ เรียกไว้ให้เบิ่งก็ได้นี่เสี่ยวซ้ำใดหัวมันนั่น
เอิ้นอ้ายก็บ่มาแล้วเด้อค่ะบาดนี้เพิ่นย่านหัวมันใหญ่
เออ เออ เออ
มันยาว
เฮ้ย เอา
โอ้ยผู้
เอาเบิ้งพี่น้องเอาเบิ้ง
แต่ละเงานี่เนาะโอ้ย
พี่น้องมาเบิ้งซอยกันนี่หัวมันนี่
เอิ้นเพิ่นมาเบิ่งแน่
เออเอิ้นพี่น้องเบิ้งซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ย ได้ยินบ่เพิ่นอยู่ไกลอยู่บ่ให้เพิ่นขี่รถมาเบิ่งแน่
แค่แค่ เพิ่นอยู่ใกล้บ่นี่อยู่ใกล้ไหมนี่ เออ อุ้ย เอ้ย อึบ อึบพูด
นี่ล่ะทีมงานอันอันเฮาทีมงานนัวหัวมวน
เอา ทิมนัวหัวมวนเอานี่
นี่ค่ะ นี่ล่ะ
อ้าว
ฝากช่องนำเนี่ยช่อง จี พี Channel ล่ะค่ะติดตามได้ตลอด
อ้าวโอเคโอเค เอ้ย เออ เอ้ย
เว้าหยอกเว้าหยังกันไปเนี่ยมันเมื่อยเว้ยเนาะอ้ายเนาะ
อืมเว้าหยอกเว้าแย่กันไปแหล้วเนาะมีผู้บ่าวผู้เดียวก็เว้าหยอกเล่าตัวแล้วบ่มีเมียก็เว้าหยอกเล่าตัว
เออ เออมีผัวกะเสื่องไว้เฮือนแม่นบ่ย่าเอ้ย
เอ้ย ไปไปบอกไอ้แล้วบ่มีเมียเนาะบ่มีเมียเว้าหยอกเล่าตัว ไปสิไปก็หาเว้าหยอกผู้อื่นเนาะแค่ อืม เอ้ยพี่ อึบ
ผู้บ่าวลอยล่ะค่ะผู้บ่าวโอ้ย
ซ้ำสิเอา
ดึงของใหญ่ของยาวหลาย
อึบ
พี่น้องเอ้ย สนใจสั่งไหนเด้อค่ะพันมันก็มีเด้อ
อืม อ้าว
พันอันล่ำมันนั่นพันอีแดงรถงอค่ะ
สนใจสั่งก่อนได้นะครับผมสั่งจอง
แมน ล่ำละสองบาทค่ะบ่แพง
แม่นครับ
บ่แพงเอาให้โลดค่ะล่ำละสองบาท
อ้าวโอเคค่ะสองบาท
แมนค่ะ
สองบาทมันสิแพงอีหล่าบ่แพงเลยสองบาทเพราะว่าหัวมันโอเคมาตรฐาน
อุ้ย
หัวมันค่ะโอเคขายได้ระดับค่ะไม่มีปัญหาในเรื่องการขาย
เนาะอายเนาะ สุดยอดเนาะอายเนาะ
โอ้ยแมนแมนงามแห้งเลย
เออ
แต่กัด ได้น้ำหนักความอีกต่างหากนี่อ้าวโทษเด้อพี่น้องเบิ่งแน่ เออเอาแต่ว่าแต่กี้เนาะมันก็บ่ได้ว่าหยังดอกแต่ว่าตัวนี้โอเคสุดยอดเพราะว่า
ให้อ้ายให้อ้ายจับหัวนี่พี่น้องเบิ่งก่อนโอ้ยหัวมันคือขาด
เออเอา เออ แค่
เอาเทียบใส่แขนเนี่ย
เอา
โอ้ย
โอ้ของอ้ายซ้ำนี้บ่อ้าย
ว้าย มันใหญ่โพ
มันใหญ่โพด
หัวมันมันใหญ่หัวมันมันใหญ่แต่ว่ามันโอ้เคผ่านอุ้ย
โอ เอ้ย
ระดับเกรดเออ่าโอเค พี่น้องสนใจกลับมาเอากับมาล่ำเท่าไรก็มาละสองบาทแม่นวะเอาสองบาทค่ะสองบาทสองบาทโอเคมาเอาน้ำมันซื้อน้ำเพิ่นนี่อยากได้ติดต่อกับเพิ่นไอ้เบอร์โทรเพิ่นมีอยู่
สุดยอดเลยเนาะ ลำละสองบาท
ศูนย์เก้าเจ็ด ศูนย์สองห้าศูนย์สองเจ็ดเก้า
อ่าโอเคอ่าโอเคโอเคนี่จัดไปจัดไปนี่หัว
ใหญ่ยาวเนาะเนาะอ้ายเนาะ
โอ้ยใหญ่มากเน่ามาตรฐานนี่
เอ้ยเทิงดกนำ
มื้อนี้เจใต้รับประกัน
เจตายรับประกัน
รับประกัน
confirm บ่
เบิดเท่านั้น
อ้ายอ้าย
ฟันฟงไปเลย
ยกโป้ ยกยกโป้ให้เพิ่นแหน่
<laughs> ฟันธงโอเคพันเปอร์เซ็นต์ไปเลย
ยกโป้ยกโป้เออ เออ
ระดับเท่าแก่เพิ่นนั่นนี่ลูกพี่เสี่ยง
เออ เออ
อ่าอ่าโอเคให้มันเพิ่นนี่
เออ
อยู่ในให้มันเพิ่นอยู่ตอนนี้โอเคมาตรฐานระดับเกรดเอเคเคเค
เออ มาตรฐาน
โอ้ยแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นใส่ปุ๋ยหยังซะมาว่าคือว่าโพดแท้
เออเพิ่นมีสูตรอยู่บ่จัก
เว้ยประมาณว่า
ประมาณว่าอ่ะ
สิบอกค่ะสิบอก
นั่น
อ่าอ่าโอ
เข้าแก๊ปพอดี
สิบอก
เคอ้าวว่า
เลยบัดนี้
นี่ค่ะ ใส่โฟที่เนี่ยค่ะอุ้ยสุดยอดเลยไล่หนึ่งนี่ดิห้าตันขึ้นบ่อยากอุ้ยบ่อยากเว้าบ่มือนี่บ่ได้
เออ บ่ได้ถือซองมาให้เบิ่ง
ถือบ่ได้ถือมาเนาะ
น่แน่เอา มือหลัง
มือหนามือหนาเนาะ
มือหน้าแม่นบอกโอ้ตัวนี้คือหมายถึงว่าเขามาแบบกระทันหัน
มือหนาอ้ายมือหนา แมน
อ้าวเออ
สิเอาไม้อ้ายเบิ่งพร้อม
โอโอเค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 
อ้ายจังสิได้เอาไปอันนั้นใส่คือกัน
ไปจัดการว่าเออสิได้หัวมันแบบนี้เออ
แม่นค่ะ
เออ
โอ้แต่ว่าซ้ำนี่โอเคเลยผ่านเลย
เออ โอเคเลยเนาะ
ถ้าไม่ผ่านไม่ได้ อันนี้มาตรฐาน
เอาตะลังไปปลูกก็ซื้อก็บ่มีผลเลยเนาะอ้ายเนาะเอ้ย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ โอ้ยบางแน่ก็ยกขึ้นแน่นอนแต่ละหัวแต่ละเงาบางที่นี่นี่
แม่นค่ะ มันต้องมีสูตรมีแนวบำรุง
หรือว่าสิเอาใหญ่เอายาวกว่านี้บ่ <laughs> ไร เออเออโอเคโอเคเนาะพี่น้องเนาะเอาจังไดก็ซอยสนับสนุนแน่เพราะว่ามันเพิ่นมาตรฐานโอเคแต่ว่าที่ว่าที่ซื้อสิหยังกะนี่ละตามเบอร์เพิ่นนี่ละโอเคแต่หัวมันนี่โอเคผ่านลำมันเพิ่นนี่เพิ่นขายเท่าไรก็
ลำละสองบาท
โอ้ยพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ
ลำละสองบาทโอเคแล้วหัวมันนี่โอเคผ่านเลยแต่ว่ามื้อนี้มาเก็บมันคนพี่เพิ่นนี่
อ่า
ดึงขึ้นแต่ละเงาจนเจ็บเอว
สุดยอด แน่นอน
เออ
ดึงสุดสุดแขนนี่นี่สุดแขนนี่นี่พี่น้องอืแขนสิรุดเลยนี่นี่เพราะว่ามันเจอของใหญ่อยู่นี่
มันใหญ่หลาย
<laughs> อ้ายมันบอกของใหญ่มันก็เลยอยู่
เออ
เออ
พ่อของใหญ่ก็เลยอยู่ว่าอ้ายบ่ห่วยเฮ็ดจังไดเนาะมันใหญ่เนาะ
เออโอเคโอเคเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าพี่น้องสนใจเอาติดต่อเด้อนี่เบอร์โทรนี่เด้อนี่เด้อเด้อนี่นี่นี่เบิ่งที่เนี่ยมันแต่ละเงา
โอ้ยสุดยอด
สุดยอด
ฝากให้เด้อค่ะเขามาเบิ่งได้เด้อฝากได้เด้อ
อ้าวฝากแน่เด้อพี่น้องเด้อฝากแน่ฝากแน่โอเค
หาถิ่นไข่นะครับหาถิ่นไข่มาถิ่นไข่
อ้าว อ้าว
อ่าเดี๋ยวขอยืนกันไข่กันนะครับ
อืม อืมเอา
มื้อนี้กะเว้านัวหัวม่วนกันแหล้วเนาะค่ะเนาะเฮ็ดงานก็ไม่เมื่อยกะถ่ายไปนำกะโอ้ยนี่ล่ะอ้ายเอาอ้ายเพิ่นนี่ล่ะดึกซอยดึง
ตัวเบา อ้าว อ่า
อ่า
กับฝากติดตามไว้เด้อค่ะเด้อค่ะเด้อ
ฝากติดตามนะครับผมครับอ่าของจีพี Channel
ฝากติดตามแน่ช่อง G P Channel ค่ะ
ผู้ใดสนใจพันมัน
ผู้ใดสนใจพันธุ์มันกะสั่งได้โทรเข้ามา
กระโทรเข้ามา ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์สองห้า
ศูนย์สองห้า
ศูนย์สองเจ็ดเก้า
ศูนย์สองเจ็ดเก้าเบอร์นี้เด้อค่ะ
ครับผมเบอร์เดียวเบอร์เดิม
เบอร์เดียวเบอร์เดิมบ่มีเบอร์อื่น <laughs> คัน
ครับ
ใส่เบอร์นี่เบอร์ใส่เบอร์นี่ตลอดแม่นบ่
โทรไปเบอร์
ครับผมเบอร์นี้
ตลอดค่ะ
อ่าโอ
ตลอด
เบอร์นี้
เคค่ะถ้าถ้าอยากได้มัน
อ่าโอเค
ลำละสองบาทค่ะว่าแพงสอง
หรือว่ายังกันรับสมบัติเออสร้างน้ำเพิ่น
อ่าครับ
สอง
เคเคเคสร้างน้ำเพิ่นอย่างเดียวหัวมัน
อ่า
ค่ะข้าสันกาขอบคุณหลายๆค่ะ
เพิ่นโอ้ยงามแห้งงามแห้ง เออ
พี่น้องที่ติดตามเฮาเนาะ
อ่าแม่นแม่นแม่น
คัน
อ่ะ
งาม
รำคาญก็อย่าว่ากันเด้อค่ะพี่น้องเอ้ยขอบคุณหลายๆ
<laughs> บ่มีหรอกคำว่ารับงานพี่น้องเฮียอยากได้หัวมันใหญ่กว่านี้
อ้าวขอบคุณพี่น้องเพิ่นเนี่ย
อ้าวอ้าวอ้าว
ขอบคุณค่ะ